เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการ TalelinkStory และวันนี้นะครับก็เข้ามาสู่ช่วงตอนที่ สอง ของการ spoil กายเวอร์กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งเรื่องราวจะเข้มข้นและซับซ้อนมากกว่าเดิม ยังไงแล้ว หากใครที่ยังไม่ได้ดูตอนที่ หนึ่ง ก็สามารถเข้าไปดูที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับตอนที่ สอง นี้จะเป็นอย่างไร เราไปชมกันต่อเลยครับ หลังจากที่อากิโตะและโชได้ร่วมมือกันแล้ว เพื่อจะฝ่าเข้าไปยังสำนักงานใหญ่ของญี่ปุ่นในภูเขาคามินาริ ในวันรุ่งขึ้น กีโอก็ได้แอบเชิญให้อากิโตะไปยังฐานทัพแต่โดยดี โชเห็นดังนั้นจึงรีบตามไปติดๆ แต่ก็ได้เจอเข้ากับไดมและแอปทอมเข้าขัดขวางซะก่อน พวกมันคือ Lost Number Zonoid ที่มีความสามารถเหนือกว่าโซนอยทั่วไปเป็น สิบ เท่า ไดมมีความสามารถในการแทรกซึมและเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ ส่วนแอปทอมสามารถแปลงร่างเลียนแบบสิ่งที่สัมผัสได้ในระดับเซลล์และยังสามารถดูดกลืนสิ่งมีชีวิตเหล่านั้น เปลี่ยนแปลงมาเป็นพลังงานความสามารถนั้นๆได้อีกด้วย โชต่อสู้จนเกือบจะเสียท่าให้กับพวกมัน แต่ในขณะนั้นมุราคามิมาสกิ นักข่าวอิสระที่สะกดรอยตามมา ก็ได้เข้ามาช่วยเหลือเขา และพากันกำจัดดามลงได้สำเร็จ ส่วนแอปทอมได้บาดเจ็บและหนีไป มาสกิเล่าให้ฟังว่าเขาสะกดรอยตามโชกับอากิโตะมานานแล้ว และอยากจะให้ร่วมมือกันเปิดโปงองค์กรโครนอสด้วย ในระหว่างทาง พวกเขาได้เห็นว่ามิซึกิกำลังจะถูกลักพาตัวไป จึงเข้าไปช่วยเหลือ แต่สุดท้ายเขาก็รู้ว่านี่คือกับดัก เพราะมิซึกิคือโซนอยที่ปลอมตัวมา มาสกิต่อสู้กับโครนอสและเค้นหาความจริงว่าพวกมิซึกิอยู่ที่ไหน พวกมันบอกว่ามิซึกิกับเทสึโร่รวมถึงพ่อของโชถูกจับไปเป็นตัวประกันที่ฐานสำนักงานใหญ่ยังภูเขามินาคามิ โชได้ฟังก็ตกใจมาก จึงรีบตามไปติดๆพร้อมกับมาสกิ เทสึโร่และมิสกิน้องสาวเมื่อถูกจับตัวมาก็พบว่าอากิโตะนั้นเคยเป็นพวกเดียวกับองค์กรโครนอสและเขาก็คือไกเวอร์สามส่วนกีโอก็ได้บอกแผนการเพื่อล่อโชให้มาติดกับที่นี่เพื่อจะได้สะสางให้จบ เพราะแต่เดิมชุดเกราะยูนิตไกเวอร์นั้นก็เคยถูกค้นพบที่ใต้ภูเขามินาคามิ ซึ่งมียานสิ่งหลงเหลือหลับไหลอยู่ที่ชั้นใต้ดิน เราเรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่า Relic Point ทุกอย่างเริ่มต้นมาจากที่แห่งนี้ ทางด้านเทสึโร่พ่อของโชและมิซึกิที่กำลังถูกขังอยู่ในคุกใต้ดิน จู่ๆอากิโตะก็แอบเข้ามาและแปลงกายเป็นไกเวอร์สามเพื่อมาเข้าช่วยเหลือ แต่กีโอและผู้เฒ่าวาคัสหนึ่งในสิบสองเจ้าขุนพลก็เฝ้าจับตามองอยู่ โชและมาสกิเมื่อมาถึงภูเขามินาคามิก็จับสัมผัสกับไกเวอร์สามได้ จึงรีบลงไปช่วย จังหวะนั้นอากิโตะในร่างกายเวอร์สามได้พบเจอเข้ากับลูกสมุนของกีโอ มันคือไฮเปอร์โซนอยหรือโซนอยที่ถูกดัดแปลงอีกทีทำให้มันมีพละกำลังและความสามารถเหนือชั้นกว่ามาก อากิโตะสู้แรงรุมจากโซนอยถึงสี่ตัวไม่ไหว แต่โชที่แปลงร่างเป็นกายเวอร์หนึ่งก็ได้เข้ามาช่วยไว้ทัน และพาทุกคนหนีออกมาได้ แต่ในระหว่างนั้นโชกลับถูกทำร้ายบาดเจ็บสาหัสเช่นเดียวกับอากิโตะจึงช่วยเหลือพ่อของโชไว้ไม่ได้ จึงถูกจับตัวกลับไปอีกครั้งมาซากิขับรถมาช่วยไว้ได้ทันเวลาจึงพาทุกคนหนีออกไป ในคืนนั้นโชตื่นขึ้นมากลางบ้านพักในป่าทึบซึ่งเป็นที่กบดานของอากิโตะเองโดยมีชิสึกับคุณปู่โอนุมะเป็นผู้ดูแลพวกเขาฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บได้อย่างรวดเร็วก่อนจะแอบสวมเกราะพากันไปบุกรังของเรลิกพอยต์เพื่อตามมาพ่อของโชกลับคืนมาทั้งสองแอบปลอมตัวเป็นทหารขององค์กรและพาพ่อของโชออกมาได้สำเร็จแต่พวกเขาก็แอบสงสัยไม่ได้ว่าทำไมถึงพาตัวออกมาได้ง่ายจังซึ่งนั่นก็เป็นแผนการของผู้เฒ่าวาคัสที่เตรียมการเอาไว้เรียบร้อยแล้วนั่นเอง โชและอากิโตะกำลังหนีจากการตามล่าของเหล่าสมุนโซนอยและไฮเปอร์โซนอยขณะเดียวกันพวกมันก็แอบเข้าไปบุกบ้านพักกบดานของอากิโตะด้วยทำให้อากิโตะจำต้องแยกตัวกับโชและพ่อของโชเพื่อไปช่วยเหลือคนอื่น โชและพ่อของโชวิ่งหนีไปได้ระยะหนึ่งแล้วแต่จู่ๆพ่อของโชก็กลับเปลี่ยนไปเมื่อเขาเริ่มกลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดแสนดุดันและแข็งแกร่งมันคือเอนไซม์ที่สองซึ่งพ่อของโชได้ถูกเชื้อไวรัสและดัดแปลงในระหว่างถูกจับอยู่นั่นเองนี่ก็คือแผนการของผู้เฒ่าวาคัสและกีโอที่ต้องการจะให้โชต่อสู้กับพ่อของตัวเอง โชไม่อาจต่อสู้กับพ่อของตัวเองในร่างเอนไซม์ได้เพราะไม่อยากฆ่าพ่อของเขาด้วยความใจอ่อนเกินไปเขาจึงถูกพ่อของตัวเองตบจนกะโหลกแตกในพริบตาโชหมดสติไปตรงหน้าทันทีอากิโตะต่อสู้กับไฮเปอร์โซนอยอย่างดุเดือดขณะเดียวกันพวกในบ้านพักก็ร่วมกันต่อสู้ด้วยเช่นกันมาสกิใช้พลังลึกลับสั่งการให้โซนอยต่อสู้กันเองซึ่งเกือบจะทำสำเร็จแล้วแต่ทว่าผู้เฒ่าวาคัสก็ได้ใช้จิตเข้าดึงสติของพวกมันทันซะก่อนก่อนจะสั่งให้พวกมันฆ่ามาสกิซะมาสกิเห็นทีจะไม่มีทางเลือกจึงตัดสินใจเปิดเผยตัวเองแปลงร่างที่แท้จริงออกมาแท้จริงแล้วเขาก็คือโซลอร์ดหนึ่งในการพัฒนาโซนอยระดับสูงที่สามารถควบคุมจิตใจของโซนอยระดับชั้นต่างๆได้เทียบเท่ากับผู้เฒ่าวาคัสและกีโอเลยแต่สำหรับของมาสกิเขาคือร่างทดลองที่แอบรอดมาได้จากการถูกทำลายและสืบทอดปณิธานจากใครบางคนในการร่วมมือกับกายเวอร์เพื่อล้มล้างโครนอส พวกไฮเปอร์โซนอยที่เกรงกลัวโซลอร์ดเห็นท่าว่าจะไม่ดีจึงรีบหนีไปก่อนมาสกิกลับคืนร่างเดิมด้วยความอ่อนล้าลำพังแค่แปลงร่างก็เสียพลังงานมากเกินควรแล้วเทสึโร่พยายามจะเข้ามาช่วยแต่มาสกิกลับบอกว่าตอนนี้รีบไปช่วยโชก่อนทั้งสองจึงรีบขับรถตามหา เมื่อตามหาได้ไม่นานพวกเขาก็เจอเข้ากับการต่อสู้ที่ไม่อาจเชื่อสายตาโชกับกายเวอร์หนึ่งลุกขึ้นมาต่อสู้กับเอนไซม์โดยอัตโนมัติโดยไม่ฟังเสียงใดๆจากรอบข้างเนื่องจากว่ากายเวอร์หนึ่งเกิดปฏิกิริยาป้องกันตัวเองเพราะโชได้หมดสติจากการโดนฟาดศีรษะไปแล้วทำให้กายเวอร์ต้องบังคับตัวเองในการต่อสู้และยิงแมกกาสแมชเชอร์ฆ่าเอนไซม์ตัวนั้นตายในที่สุด กายเวอร์รักษาร่างของโช และคืนร่างกลับมาโชหมดสติไปในรถของมาสกิพวกเขานำร่างโชกลับมาที่บ้านพักเช่นเดียวกับอากิโตะที่หนีกลับมาได้ทั้งหมดรีบเปลี่ยนรถและขับหนีออกไปอย่างรวดเร็วโครนอสส่งเอนไซม์ที่ถูกดัดแปลงออกมาล่าพวกเขาอีกรอบทำให้สถานการณ์ดูไม่สู้ดีพวกมันจะทำร้ายโชที่อยู่ในรถแต่โชกลับรอดออกมาได้ทันซะก่อนและสวมเกราะกายเวอร์เข้าต่อสู้แต่ทว่าในขณะนั้นเกราะของเขาก็ถูกถอดออกอย่างไม่ทราบสาเหตุรวมถึงความทรงจำที่เขาฆ่าพ่อก็หายไปด้วยเนื่องจากจิตใต้สำนึกได้สั่งการให้เขาลืมทุกอย่างที่เกี่ยวกับการต่อสู้ของพ่อเขาทำให้โชอยู่ในภวังค์ของความค้างคาและไม่สามารถเรียกกายเวอร์ออกมาสวมใส่ได้ มาสกิเห็นท่าว่าจะไม่ดีอีกแล้วจึงแปลงกายเป็นโซลอดเข้าจัดการกับเอนไซม์จนหมดแต่ร่างกายก็เสียหายไปมากไม่แพ้กันจากนั้นพวกเขาก็สามารถขับรถหนีออกไปได้อีกรอบมาสกิเล่าถึงเรื่องราวตัวเองว่าเขาถูกองค์กรโครนอสจับไปทดลองระหว่างที่เขาไปทำสกู๊ปข่าวที่นิวกินีก่อนจะถูกจับนำพามาที่แอริโซนาเพื่อทดลองโปรเจกต์โซลอดอย่างลับๆดร.ยามามุระชินจิโร่หนึ่งในผู้ร่วมทำการวิจัยโซลอดขององค์กรโครนอสที่วางแผนจะทรยศได้ทุกเมื่อได้แอบทำการปล่อยตัวโซลอดร่างทดลองทั้งสี่ให้เข้าทำลายกีโอในตอนนั้นที่กำลังอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายของการทดลองแต่ด้วยพลังของสิบสองเจ้าขุนพลทำให้แผนการไม่สำเร็จและถูกฆ่าไปถึงสามคนส่วนคนสุดท้ายก็คือมาสกิได้รับการช่วยเหลือจากดร.ยามามุระจนหนีออกมาได้นั่นเอง มาสกิเล่าถึงแผนการอีกอย่างหนึ่งว่ายูนิตกายเวอร์แท้ที่จริงแล้วมันคือชุดเกราะของผู้มาเยือนที่สวมใส่อยู่ตลอดเสมือนกับชุดนักบินอวกาศที่พร้อมรบได้เสมอพลังของมันยังสามารถใช้ได้มากกว่านี้ถ้าหากใช้เป็น ดร.ยามามุระได้ทำการวิจัยค้นคว้าเกี่ยวกับสาเหตุของต้นกำเนิดเรื่องราวทั้งหมดจนสรุปได้ว่าอันที่จริงในช่วง สองหมื่น ปีก่อนผู้มาเยือนได้ทำการทดลองต่างๆมากมายกับมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นการให้สวมชุดเกราะกายเวอร์และการสร้างโซลอดขึ้นมาแต่ทว่าเมื่อพวกเขาค้นหาความแข็งแกร่งบางอย่างพวกเขาก็อาจพบเบาะแสถึงพลังมหาศาลที่ยากเกินจะควบคุมได้นั่นก็คือการรวมร่างเข้ากันระหว่างโซลอดกับยูนิตกายเวอร์นั่นเองทำให้พลังที่ว่าอาจจะมากถึงขั้นล้มล้างเผ่าพันธุ์ของผู้มาเยือนได้เลยทีเดียวและผู้มาเยือนก็ไม่อาจควบคุมสิ่งเหล่านี้ได้เลยนั่นจึงอาจเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมพวกเขาถึงเลือกที่จะทิ้งทุกอย่างทั้งหมดเพื่อหนีกลับไปและนั่นเองมันจึงกลายเป็นต้นตอของแผนการบางอย่างที่กีโอตามหามาโดยตลอดนั่นก็คือการรวมร่างเข้ากับกายเวอร์ในขณะที่ตนเองนั้นมีพลังของโซลอดอยู่เพื่อที่จะได้พลังงานอันมหาศาลเพื่อล้มล้างโครนอสและปกครองโครนอสซะเอง มิซึกิเมื่อได้ฟังเรื่องราวทุกอย่างก็รู้สึกรับไม่ไหวจึงขอตัวออกไปก่อนโชที่เป็นห่วงได้ตามไปกับเธอด้วยในระหว่างนั้นเองกีโอก็ได้เข้ามาหาอากิโตะมาซากิและเทสึโร่พวกเขารีบแปลงร่างเพื่อต่อสู้ป้องกันตัวเองกีโอได้ใช้พลังขั้นสูงสุดยิงเพื่อปลิดชีวิตทุกคนจนหน้าผาพังลงมา โชกับมิซึกิเห็นเหตุการณ์แต่ทำอะไรไม่ได้ จึงรีบหนีเข้าไปหลบในถ้ำโชพยายามจะนึกย้อนถึงเรื่องราวและหาวิธีแปลงร่างเป็นกายเวอร์ให้ได้ แต่ก็ทำไม่สำเร็จ มิซึกิที่รู้เรื่องอยู่แล้ว ก็ไม่อยากพูดให้โชเสียใจ แต่สุดท้ายแล้วแอปทอมหนึ่งใน Lost Number Zonoid ที่อยากจะต่อสู้กับโชซึ่งซึ่งหน้า ก็ได้พูดความจริงกับโชว่า เขาได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด เรื่องที่โชฆ่าพ่อของเขากับมือ ในขณะที่ร่างของพ่อเขาเป็นเอนไซม์อยู่ เมื่อโชได้ฟังความจริงทั้งหมดก็เสียใจมาก แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ได้แต่โทษว่านี่คือฝีมือของโครนอส ดังนั้นแล้วเขาจึงตั้งปณิธานว่าจะลงมือกำจัดโครนอสให้ได้ เขาจึงสามารถแปลงร่างเป็นกายเวอร์ได้สำเร็จ โชกับแอปทอมต่อสู้กัน แต่ก็ไม่สามารถเอาชีวิตกันได้ โชจึงพามิซึกิหนีไปได้ก่อน ส่วนแอปทอมบาดเจ็บสาหัส แต่ก็ได้แอบดูดกลืนเหล่าไฮเปอร์โซนอยจนได้ร่างที่แข็งแกร่งกว่าเดิมหลายเท่า แอปทอมคือ Lost Number ที่ถูกทดลองหลายต่อหลายครั้ง จนสามารถกลืนร่างของสิ่งมีชีวิตต่างๆ ได้ และยังสามารถพรางตัวจากการควบคุมจิตใจของโซลอร์ดได้อีกด้วยทำให้ในตอนนี้แอปทอมกลายเป็นคนที่ทรยศ และแข็งแกร่งขึ้นจากการรวมร่างกับเหล่าไฮเปอร์โซนอยอย่างมากเลยครับ